ผม Loy Chunpongtong อันนี้เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้ว ที่ให้ข้อมูลที่คนไทยไม่รู้เกี่ยวกับสงครามของปูติน และหลายคนก็เรียกร้องให้ผมวิเคราะห์ว่าใครจะชนะ เพราะว่าคนไทยสนใจเหลือเกิน คลิปนี้ผมจะมาฟันธงว่ารัสเซียจะแพ้ แม้ว่ามีนิวเคลียร์ก็ตาม ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาเนี่ย ผมอยากย้ำอีกครั้งหนึ่ง ว่ารัสเซียกับยูเครนนั้นเขารักกันเหมือนพี่น้อง มันมีแต่ผู้นำบ้าๆเท่านั้นแหละที่อยากจะทำสงคราม เหมือนไทยกับลาว รักกันเหมือนพี่น้อง แต่ถ้ามีสงครามเมื่อไหร่ก็คือมาจากผู้นำ ไม่ใช่มาจากประชาชนที่เขาเกลียดกัน และตรรกะของคนไทยในขณะนี้เนี่ย เอาความเกลียดเป็นที่ตั้ง ถ้าผมเป็นนักการเมือง และอยากจะให้คนเข้ามาเลือกผม ผมไม่ต้องแสดงจุดยืน หรือนโยบายการพัฒนาประเทศอะไรให้มากมาย ผมรู้ว่าคนไทยเกลียดใคร แล้วผมก็ไปด่าคนนั้นเยอะๆ คนไทยเลือกฝ่ายตรงข้ามกับที่ตนเองเกลียด บวกกับทฤษฎีสมคบคิดที่รู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเอาเบอร์หนึ่งมาเป็นจำเลย คนไทยกลุ่มหนึ่งเกลียดอเมริกา ใครก็ได้ที่จะมางัดข้อกับอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นรัสเซียหรือจีน แม้แต่เกาหลีเหนือก็เชียร์ด้วย ราวกับว่าโลกนี้มันมีแค่สองฝ่ายเท่านั้นเอง คุณจะเลือกอยู่ฝ่ายไหน มันไม่มีฝ่ายที่สามฝ่ายที่สี่ มันมีมิติเดียวก็คือจากซ้ายไปขวา มันไม่มีบนลงล่างหรือหน้าหลังให้เลือก แล้วจิตวิทยาของคนที่ไม่ฉลาด เขาอยากทำตัวให้ฉลาด อยากจะทำตัวให้รู้ทันคนอื่น ไอ้การรู้ทันคนอื่นนั้นก็เลยเป็นหลุมพรางของทฤษฎีสมคบคิด เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์เอาไว้ที่ท้ายคลิปนี้นะ คุณกดเข้าไปดูได้ว่าทฤษฎีสมคบคิดนั้นมันสร้างขึ้นมาได้ยังไง และคำถามใหญ่ของทฤษฎีสมคบคิดก็คือไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น ใครได้ประโยชน์ และวิเคราะห์จากจุดนั้น ตรรกะเนี่ยมันดูเหมือนฉลาด แต่มันอาจจะเป็นตรรกะที่ป่วย แม้แต่สงครามรัสเซียยูเครนเนี่ย ก็ยังมีคนวิเคราะห์ไปเลยว่าอเมริกาจะได้ประโยชน์ ทุกประเทศซื้อน้ำมันแพงหมด เพราะว่าเขาไม่ซื้อน้ำมันจากรัสเซีย และเหมือนนักการเมืองไทย คนไทยเนี่ยอยากจะรู้นักว่าฝ่ายไหนจะชนะ และจะอยู่ข้างฝ่ายที่จะชนะ โดยที่ไม่ดูความผิดชอบชั่วดีความถูกต้อง ราวกับว่ามันเป็นการแข่งขันกีฬา ดูซิว่าฟอร์มของใครเหนือกว่า เดี๋ยวจะไปเชียร์ฝ่ายนั้น คลิปที่แล้วผมไม่ได้บอกเรื่องเกี่ยวกับไทม์ไลน์ ในระยะ 40 ปีที่ผ่านมาว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในปี 1989 สหภาพโซเวียตล่มสลาย และสหภาพโซเวียตเนี่ยมีขีปนาวุธหัวรบนิวเคลียร์เยอะมาก บางส่วนเก็บเอาไว้ในยูเครน บางส่วนอยู่ในรัสเซีย อยู่ในยูเครนเนี่ยว่ากันมากถึง1,000 ลูกเลยทีเดียว เรียกว่ามากกว่าจีนในยุคปัจจุบันเนี่ยนะ 3-4 เท่า แล้วทำไมต้องเก็บในยูเครน เพราะว่ายูเครนเป็นแหล่งพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ คนยูเครนกับคนรัสเซียเนี่ยร่วมกันพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ แหล่งแร่ยูเรเนียมที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปอยู่ในยูเครน มันก็เลยต้องตั้งกันที่ยูเครน แม้แต่โรงงานเชอร์โนบิลก็อยู่ทางเหนือของยูเครน ยูเครนมีหัวรบนิวเคลียร์เป็นอันดับ 3 ของโลกรองจากสหรัฐอเมริกาและรัสเซียในขณะนั้น 2 ปีให้หลัง รัสเซียบอกว่าขอหัวรบนิวเคลียร์ทั้งหมด ในเมื่อยูเครนเป็นประเทศที่รักสงบ รัสเซียก็ขอหัวรบนิวเคลียร์ทั้งหมด โดยทำสัญญากันว่าถ้ายูเครนถูกใครลุกลาน รัสเซียต้องปกป้อง โดยเฉพาะการลุกลานจากเนโต้ในขณะนั้น ซึ่งยูเครนกลัวมาก ถ้าชาติใดมารังแกยูเครน รัสเซียจะปกป้อง นี่คือพันธสัญญาที่มีต่อกัน ในตอนที่ส่งมอบหัวรบนิวเคลียร์ทั้งหมดให้กับรัสเซียในปี 1991 ถัดมา 10 กว่าปี ชาติที่เคยเป็นพันธมิตรใน Warsaw Pact ของโซเวียตยูเนียน ย้ายข้างตีตัวออกห่างจากรัสเซีย ไปเข้ากับเนโต้แต่ว่ายังมี2ชาติที่จงรักภักดีกับรัสเซียมาก เพราะพันธสัญญาที่รัสเซียให้ไว้ ก็คือยูเครนกับเบลารุส ถ้าใครมารังแก2ชาตินี้รัสเซียปกป้อง แต่ปัญหามันมาอยู่ที่ปี 2014 รัสเซียอยากจะได้ไครเมียคืน รับรองคำประกาศอิสรภาพของไครเมีย แล้วก็ดำเนินการลงประชามติของคนไครเมีย โดยที่รัสเซียส่งทหารเข้าไปในการดำเนินการประชามตินะครับ ก็คือประชามติอันเนี้ยอยู่ภายใต้การควบคุมของกองกำลังรัสเซีย โดยที่ในไครเมียนั้นมีประชากรรัสเซียอยู่ประมาณ 56% ก็คือเกินครึ่ง แต่ไอการที่จะลงประชามติแยกตัวนั้น มันไม่มีอยู่ในรัฐธรรมนูญของยูเครน คือมันแยกไม่ได้ แต่ผลการลงประชามติ ถ้าคุณฟังข่าวจากรัสเซียเขาก็บอกว่าโอ้ยชนะกันท่วมท้น 80% ถ้าคุณฟังข่าวจากยูเครนเขาก็บอกว่าโอ้มันบัตรเขย่งทั้งนั้น เอาเข้าจริงๆมันน่าจะชนะกันตามเปอร์เซ็นต์ของพลเมือง ก็คือพลเมืองเนี่ยรัสเซียมี 56% มันก็ควรจะชนะ 56% และต่างชาติเขาก็มองว่ามันมีบัตรเขย่งในการลงประชามติครั้งนั้น ไอ้การทำอย่างนี้ของรัสเซียเนี่ยโดยการยึดไครเมียคืน ยูเครนก็มองว่านี่เป็นการละเมิดสัญญา ไหนว่าจะปกป้องยูเครนไง กลับมารังแกยูเครนซะเอง ยูเครนก็บอกว่านี่คือการละเมิดสัญญาอย่างชัดเจน ส่วนรัสเซียก็บอกว่าอ้าวก็ปกป้องจากเนโต้ไง ปกป้องจากชาติอื่นๆไง ไครเมียเขาอยากจะแยกตัวเป็นอิสระเองนี่ ทีนี้ยูเครนก็เริ่มคิดละ ว่าตกลงเนี่ยรัสเซียเนี่ย ปกป้องหรือลุกลานกันแน่ เริ่มคิดที่จะไปอยู่กับเนโต้ละ เพราะว่าเขาคิดว่าเอ๊ะรัสเซียไม่ได้ปกป้องนะ รัสเซียเป็นตัวที่มาลุกลานต่างหาก คนที่จะปกป้องยูเครนจากรัสเซียได้ คุณคิดว่ามีใคร ก็เนโต้ถูกไหมครับ เหมือนกับชาติสลาฟอื่นๆที่แปรพักไปแล้ว มันเหลือแค่2ชาติเท่านั้นน่ะ ถ้าไม่นับรัสเซีย ก็คือยูเครนกับเบลารุส ยูเครนก็คิดละว่าถึงคราวละที่ฉันจะต้องแปรพัก เพราะรัสเซียรังแกอย่างแบบนี้ ก็คือยูเครนคิดแต่ว่าไม่ได้สมัคร ทีนี้ล่าสุดอย่างที่ผมอธิบายในคลิปก่อนหน้านี้ รัสเซียไปรับรองคำประกาศอิสรภาพของอินฟลูเอนเซอร์ใน2รัฐของยูเครนก็คือดอนเนตกับลูฮัน ทีนี้ยูเครนก็ตาสว่างว่าคิดผิดมาตลอดว่ารัสเซียจะมาปกป้องเขา ที่ไหนได้ต้องการมายึดแหล่งแร่ สำคัญของยุโรปซึ่งอยู่ใน2รัฐนี้ ยูเครนก็อยากจะร่วมกับเนโต้ เพราะเนโต้นั้นสามารถปกป้องยูเครนจากรัสเซียได้ แต่ปรากฏว่ามีบางชาติในเนโต้คัดค้านไม่เห็นด้วย ไม่อยากให้ยูเครนเข้ามา เดี๋ยวจะผิดใจกับรัสเซีย เดี๋ยวจะเกิดสงครามเย็นรอบใหม่ ก็ยับยั้งเอาไว้ ยูเครนก็ไม่ได้เป็นสมาชิกของเนโต้ ณวันนี้ก็ยังไม่ได้เป็นสมาชิกของเนโต้เพราะมีบางชาติในเนโต้นั่นแหละคัดค้าน ในวิกฤตรอบนี้ มี4อย่างที่ปูตินคาดการผิด หนึ่งก็คือไม่คิดว่าจะมีมาตรการทางด้านเศรษฐกิจแรงขนาดนี้ คือแรงกว่าที่เคยกระทำมา นึกว่าไม่มีการ sanction ที่สามารถแรงไปกว่านี้ได้ นึกไม่ถึงว่ามีการปิดสวิฟโดยประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ก็คือการโอนเงินเข้าออกเนี่ยมันยากกว่าเดิมมาก คุณลองไปถามนักท่องเที่ยวรัสเซียสิ ที่ภูเก็ตหรือพัทยาก็ได้ ในเมื่อโอนเงินเข้าออกไม่ได้มันจะซื้อขายอะไรได้ล่ะ หุ้นมันถึงตกกัน 90% เนี่ย ไม่เคยมีมาก่อนว่าหุ้นตก 90% บริษัทยักษ์ใหญ่ขนส่งยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยนะ หลายบริษัทคว่ำบาตรไม่ส่งสินค้าเข้าไม่ขนสินค้าออกจากรัสเซีย และบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกอีกเหมือนกันถอนการลงทุนจากรัสเซียทั้งหมด ค่าเงินรูเบิลหลังจากที่ขึ้นดอกเบี้ย 20% แล้วยังตกไปถึง 30% หนักหนาสาหัสมากสำหรับคนรัสเซีย และตั้งแต่มีวิกฤตไครเมีย 2014 เป็นต้นมา ค่าเงินของรัสเซียตกอย่างเดียวเลย ตอนนี้ 1 รูเบิลเนี่ยแค่ 1 เซนต์ US เท่านั้นเอง อันที่สองที่ปูตินคาดไม่ถึงก็คือความนิยมในเซเลนสกี้ ก่อนการเลือกตั้งเซเลนสกี้นี่ได้รับคะแนนเสียงถล่มทลาย 70% แต่หลังจากเข้ามาบริหารแล้วไม่สามารถแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันได้ เพราะมันฝังรากเข้ามาในระบบราชการของเขา คือตัวเขาเองอ่ะไม่มีปัญหาเรื่องทุจริต แต่ว่าไอ้ระบบราชการของเขานั้นมันทุจริตกันทุกระดับ แก้ไม่ได้ ความนิยมของเขาจาก 70% ที่ได้รับคะแนนเสียงท่วมท้นแลนสไลด์เนี่ยนะ ลดต่ำลงเหลือ 20% หลังจากที่รัสเซียบุก ความนิยมของเขาพุ่งจาก 20% เป็น 90% ปูตินคาดไม่ถึงว่าจะมีการกระเพื่อมขนาดนี้ของมวลชนชาวยูเครน คนยูเครนออกมาต่อต้านสงคราม ต่อต้านรัสเซียมากขนาดนี้ ความเป็นชาตินิยมกลับคืนมาอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะคนที่อยู่ในแคว้นที่เป็นแหล่งทรัพยากรสำคัญ ก็คือลูฮันกับดอนเนต อันที่3ที่ปูตินคาดไม่ถึงก็คือไม่คิดว่าคนในรัสเซียจะออกมาต่อต้านตัวเอง ประท้วงกันหมดทุกเมืองเลยนะ50 เมืองใหญ่ๆเนี่ยประท้วงกันหมด ต่อต้านปูติน คนรัสเซียไม่เห็นด้วยกับการทำสงคราม ก็เหมือนกับไทยไปทำสงครามกับลาวอ่ะ คุณคิดว่าคนไทยอยากจะทำสงครามกับลาวไหม อยากจะไปยึดชัยบุรีกลับคืนมาจากลาวไหม จับคุมคนไปกว่า 9,000 คนแล้วอ่ะ แล้วก็จับเพิ่มอีกทุกวัน และอันที่4 ไอ้นี่สำคัญมากๆเลย คือทหารของรัสเซียเองไม่อยากรบ เขาไม่อยากทำร้ายคนยูเครน เหมือนกับส่งทหารไปให้ไปทำร้ายคนลาวอ่ะ คุณคิดเหรอว่าทหารไทยเขาสมัครใจอ่ะ เขาก็ต้องถาม เอ๊ะ คนลาวมาทำอะไรให้เรา แล้วทำไมเราต้องไปทำร้ายเขา คือมันเป็นจิตสำนึกของพลทหาร คุณสั่งให้ไปบอมเมืองในยูเครน แล้วก็ไม่รู้ว่าอาวุธของรัสเซียมันไม่ดี หรือว่าไอ้คนที่ทิ้งระเบิดมันจงใจกันแน่ จุดที่ทิ้งระเบิดกับเป้าหมายนั้นห่างกันเป็นกิโล มันหมายความว่ายังไง พลทหารมันไม่อยากทำสงคราม ทีนี้คำถามก็คือทำไมรัสเซียจะแพ้ มามองทางด้านเศรษฐกิจก่อน รัสเซียถูกประณามในสมัชชาใหญ่องค์การสหประชาชาติ โดยประเทศกว่า 75% 3 ใน 4 ประณามรัสเซีย อันที่สองเงินเฟ้อหนัก เพราะว่าประเทศอื่นเขาไม่ให้แลกเงินรูเบิล แม้ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยแบบมโหฬารเลย 20% เนี่ย ค่าเงินก็ยังตกไปถึง 30% ตลาดหุ้นวันแรกนั้นตกไป 50% แล้วเขาก็ปิดทำการแล้วมาเปิดอีกทีก็ตกลงไปอีก ตอนนี้ก็คือตกลงไป 90% จนเลิกซื้อขายแล้ว ไม่อยากเปิดตลาดแล้ว ไม่อยากเห็นตัวเลข นานาชาติร่วมกันคว่ำบาตรธุรกรรมทางการเงิน คือโอนเงินเข้าออกไม่ได้ อย่างนี้ค่าเงินมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ มันก็ใช้กันในประเทศถูกไหม ประเทศอื่นเขาไม่รับรอง ประเทศอื่นแซงชั่นเขาไม่ต้องการให้เอาเงินรูเบิลมาใช้ ไอ้การขนสินค้าเข้าออกก็มีปัญหา ก่อนหน้านี้3บริษัทยักษ์ใหญ่ตอนนี้มีไม่รู้กี่บริษัทแล้วที่ sanction ไม่ขนสินค้าเข้าออกให้ บริษัทน้ำมัน บริษัทแก๊สที่ไปลงทุนในรัสเซียก็ถอนการลงทุน และปัญหาใหญ่ของรัสเซียก็คือ 1 ใน 3 ของรายได้ GDP มาจาก ยุโรปประกาศงดซื้อ น้ำมันดิบจากรัสเซีย ทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนกับตัดน้ำตัดไฟ ตัดอาหารเข้าออก ตัดข้าวของเครื่องใช้ไม่ให้คุณซื้ออะไรเลย ทุกอย่างจะต้องผลิตในบ้าน มีประเทศไหนอยู่ได้บ้าง ทางด้านการทหาร ฝั่งยูเครนเนี่ยเขาสู้ยิบตา ปูตินนึกว่าเขาจะไม่สู้ เพราะคิดว่ายังไงเนโต้ก็คงไม่ส่งทหารมาช่วย เพราะว่ามันไม่มีอยู่ในสัญญา เนโต้ไม่ช่วยก็จริง แต่ว่าชาติพันธมิตรในเนโต้เขาสมัครใจส่งไปเอง อย่างเช่นอเมริกา เยอรมัน อังกฤษ แคนาดา ส่งอาวุธไปให้ ให้ประชาชนยูเครนจับอาวุธสู้เอง และอาวุธที่สำคัญก็คือจรวดต่อต้านเครื่องบินและรถถัง ของฝั่งตะวันตกเนี่ยประสิทธิภาพมันสูงมาก คือไม่จำเป็นต้องส่งรถถังไปยูเครนเลย ส่งจรวดต่อต้านรถถังน่ะ เพราะเป็นฝ่ายตั้งรับไม่คิดจะลุกลานรัสเซียอยู่แล้ว และอันที่3ที่หลายคนไม่รู้ว่าสงครามจรยุทธ์ หรือ guerrilla war หรือสงครามในเมืองเนี่ย ไม่ว่ารัสเซียหรือ US ไม่เคยชนะ นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2ต่อให้รัสเซียยึดยูเครนได้ก็ไม่มีทางครอบครองยูเครนได้การที่จะครอบครองยูเครนได้นั้นมันจะต้องมีผลประโยชน์ให้ยูเครน มันจะต้องทำให้ประชาชนมีชีวิตอยู่ที่ดีขึ้น รัสเซียไม่เคยทำได้เพราะตัวเองก็ยากจน แม้แต่อเมริกาหรือฝรั่งเศสที่พยายามไปพัฒนาชีวิตชาวเวียดนามให้ดีขึ้นก็ทำไม่สำเร็จ เพราะยังไงซะกองกำลังทหารกับพลเรือนนั้นเขาเป็นชาติเดียวกัน เขาไม่ต้องการคนต่างชาติเข้ามาในดินแดนของเขา และพลทหารของรัสเซียที่บอกว่าไม่เต็มใจเนี่ยคุณต้องมาดูรายละเอียดนิดนึง ทหารของรัสเซีย1 ใน 6มีเชื้อสายยูเครน ปู่ของเขาอาจจะเป็นยูเครนย่าของเขาอาจจะเป็นยูเครนหรือทวดของเขาคนใดคนหนึ่งใน8คน อาจจะเป็นยูเครน จะให้ไปฆ่าคนที่พูดภาษาเดียวกันต่างสำเนียงอย่างเงี้ย ด้วยสามัญสำนึกของมนุษย์อ่ะ มันทำไม่ได้ และทหารรัสเซียเวลาเขาอาสาสมัครเนี่ยนะ propaganda ของเขาเนี่ยก็คือมีเอาไว้ปกป้องประเทศ คุณไปทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ก็คือคุณไปปกป้องประเทศ ปกป้อง Motherland ปกป้องดินแดนแม่ที่มีพระคุณต่อเรา เวลาเขา sign up หรือเขาสมัครมาเป็นทหาร เขาก็ยึดมั่นในอุดมการณ์นี้ว่าเขามาปกป้องรัสเซีย เขาไม่ได้มารับใช้ปูติน เขาไม่ต้องการที่จะไปลุกลานประเทศอื่น คำว่ากลาโหม คนไทยหลายคนก็ไม่เข้าใจ กลาโหมเนี่ยมันแปลว่าปกป้องประเทศ มันไม่ได้แปลว่าทหารนะ กระทรวงกลาโหมก็คือกระทรวงปกป้องประเทศ มันก็เลยไม่มีทหารรัสเซียคนไหนที่เต็มใจจะไปลุกลานยูเครน ทีนี้ไอ้ propaganda ของรัสเซียเนี่ยมันจะต้องหลอกกันอย่างนี้ บอกว่าไปซ้อมรบ พอไปซ้อมรบแล้วให้ย้ายกำลังเข้ายูเครน เพื่อไปรักษาสันติภาพให้กับบ้านพี่เมืองน้อง อย่างที่มีการแชร์คลิปออกมา ทหารคนหนึ่งเขาแชทกับแม่เขาผ่านแอปทางอินเทอร์เน็ต เขาก็บอกว่ากลายเป็นว่าเขามาลุกล้ำดินแดนประเทศอื่น และนี่ก็คือข้อความสุดท้ายที่เขาส่งถึงแม่เขาก่อนที่เขาจะเสียชีวิต และไอ้ความจริงอันเนี้ยปัจจุบันมันปกปิดกันไม่ได้ เพราะว่าการสื่อสารที่มันทั่วถึง เพราะ propaganda มันเคยใช้ได้ดีในหลังสงครามโลกในยุคก่อนหน้านี้ 20 ปี พลทหารของรัสเซียก็รู้เขามาที่เนี่ยไม่ใช่มารักษาสันติภาพ แต่เขามายึดประเทศคนอื่นเขา มันก็เลยทำให้มีทหารรัสเซียบางส่วนเริ่มขัดขืนคำสั่ง โดยเฉพาะการโจมตีพลเรือน และสิ่งที่จะทำให้รัสเซียแพ้เนี่ยคือแพ้จากศึกภายใน ความรู้สึกของคนรัสเซีย ในเมื่อโลกมันเป็นโซเชียลมีเดียขยายวงกว้างขนาดนี้เขาก็รู้ว่าเขาเลือกใครมาเป็นประธานาธิบดี และทำไมปูตินได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดี ไปถามเพื่อนเขาบอกมันไม่ได้เลือก ไอ้นี่ก็ไม่ได้เลือก ไอ้นั่นก็ไม่ได้เลือก ปูตินไม่เป็นที่นิยม แต่ทำไมคะแนนเสียงได้รับเลือกท่วมท้น เขาก็บอกไอ้นี่มันมาจากบัตรเขย่ง หาความนิยมจากเสียงส่วนมากไม่ได้ แล้วก็เน้นนโยบายปราบปรามฝ่ายค้านไม่ให้ได้พูด และเมื่อไม่นานมานี้ผู้นำฝ่ายค้านก็เกือบตาย จากการวางยาพิษบนเครื่องบิน และสิ่งที่รัฐบาลกลัวที่สุดก็คือโซเชียลมีเดีย ทุกวันนี้มีการประท้วงรัฐบาลมากกว่า 50 เมือง แล้วก็ลามไปเรื่อยๆ คนรัสเซียรู้ดีว่าเขาเดือดร้อนจากการกระทำของผู้นำก็คือปูติน เขาไม่ได้เดือดร้อนจากคนยูเครน แล้วคนรัสเซียเองเนี่ย1 ใน 6 เขามีญาติ เขามีพี่มีน้องอยู่ในยูเครน แล้วเขาก็ติดต่อกันตลอดเวลาด้วยอินเทอร์เน็ต มันไม่เหมือนสมัยก่อน ย้ายประเทศแล้วก็ตัดขาดกันไป เพราะเขาพูดภาษาเดียวกัน และเหตุที่ผมรู้ว่ารัสเซียกำลังจะพัง เพราะว่ามันถึงขนาดที่ว่าออกกฎหมายห้ามประชาชนรัสเซียพูดถึงสงครามในยูเครน ถ้าใครพูดถึงสงครามในยูเครนเมื่อไหร่มีโทษอาญา หมายความว่ารัฐบาลของรัสเซียนั้นเอาไม่อยู่ ไอ้การที่เอาไม่อยู่เนี่ยต้องออกกฎเหล็กขนาดนี้เลย คำถามต่อไปก็คือ เอ๊ะ มันมีโอกาสเกิดสงครามนิวเคลียร์ไหม คุณต้องเข้าใจประเด็นนะว่าถ้ามีสงครามนิวเคลียร์เนี่ย มันเป็นสงครามระหว่างรัสเซียกับเนโต้ มันไม่ใช่ตามทฤษฎีสมคบคิด ที่บอกว่ารัสเซียจะต้องทำสงครามกับอเมริกา แล้วไม่ใช่ทำสงครามนิวเคลียร์กับยูเครน แม้รัสเซียจะมีหัวรบมากกว่า ประมาณว่า 6,200 หัว ก็คือรวมของยูเครนที่เอาเข้ามาแล้ว แต่หัวรบที่มันพร้อมบรรจุอ่ะ คือคุณมีปืนมากกว่าเขาจริง แต่ว่าไอ้ปืนที่มันบรรจุกระสุนเนี่ย ถ้าจะยิงให้หมด 6,000 ลูก ต้องใช้เวลาเป็นเดือน ต้องทยอยยิง ขณะที่อเมริกาพร้อมที่จะบรรจุไอ้ที่เหลือข้ามคืนข้ามวันเท่านั้นเอง แต่ประเด็นสำคัญก็คือนุกหรือหัวรบนิวเคลียร์เนี่ยมีไว้ขู่ มันไม่มีใครกล้าใช้จริงหรอก เพราะว่ามันจะถูกปิดล้อมจากนานาชาติ และถ้าเกิดรัสเซียต้องการก่อสงครามกับเนโต้เขาไม่ได้รบกับอเมริกาชาติเดียว อังกฤษฝรั่งเศสเขาก็มีหัวรบนิวเคลียร์ และอเมริกาก็ได้เปรียบเรื่องเทคโนโลยีอวกาศในการสกัดกั้นหัวรบนิวเคลียร์ที่ยิงข้ามทวีปที่เรียกว่า ICBM และเนโต้ก็ยังได้เปรียบเรื่องภูมิศาสตร์ทั้งทางบกทั้งทางทะเล โดยเฉพาะทางทะเลเนี่ยก็คือเรือดำน้ำสามารถยิงได้ใกล้มากจากทะเลบอลติก จากน่านน้ำที่ประเทศในเครือของโซเวียตแปรพักไปอยู่เนโต้ เพราะฉะนั้นผมมองว่ารัสเซียจะไม่ทำสงครามนิวเคลียร์ ผมอาจจะผิดก็ได้ แต่ถ้าเกิดทำสงครามขึ้นมาก็มีแต่แพ้อย่างเดียว คุณไม่ควรเริ่มสงครามที่รู้ว่าตนเองแพ้ ยกเว้นคนบ้า ที่นี้ก็มีหลายคนที่มองว่าต้องโทษเบอร์หนึ่งไว้ก่อน ก็คือมันตรงตามทฤษฎีสมคบคิดนั่นแหละ ถ้าเกิดสงครามอะไรขึ้น ถ้าโทษอเมริกาไว้ก่อนเนี่ยจะมีคนเชื่อเสมอ แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ไอ้การยึดได้กับครอบครองได้นี่มันไม่เหมือนกัน จีนเป็นชาติเดียวที่ประสบความสำเร็จในการยึดทิเบตและครอบครองทิเบตได้ เทคนิคง่ายนิดเดียว และจีนเท่านั้นที่ทำได้ก็คือพลเมือง ส่งคนเข้าไปอยู่สัก3 ล้านคน แค่นี้ก็ครอบครองทิเบตได้ละ โซเวียตไม่สามารถส่งคน3ล้านคนเข้าไปอยู่ในอัฟกานิสถาน หรือสหรัฐอเมริกาไม่สามารถส่งคนอเมริกันล้านคนเข้าไปอยู่ในเวียดนามได้ ในอัฟกานิสถานหลายคนก็เกิดไม่ทันสมัยที่โซเวียตยึดอัฟกานิสถาน เวลาพูดถึงสงครามในอัฟกานิสถานก็นึกถึงอเมริกาอย่างเดียว ปี 1979 จนถึงปี 1988 สหภาพโซเวียตยึดอัฟกานิสถานหวังที่จะขยายอิทธิพลของคอมมิวนิสต์ยึดอัฟกานิสถานได้แต่ครอบครองไม่ได้ ถูกต่อต้าน ส่วนสงครามอิรักคุณต้องเข้าใจว่าสงครามอิรักนั้นมันไม่ใช่ว่าระหว่างอเมริกากับอิรักนะ ตัวคู่สงครามจริงๆเนี่ยมันคือเกิดจากอิรักไปยึดคูเวต และประเทศพันธมิตรก็คืออเมริกาอังกฤษออสเตรเลียฝรั่งเศสแคนาดาและหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามีซาอุดิด้วย ก็เป็นพันธมิตรเพราะว่าซาอุดิเนี่ยก็กลัวเหมือนกันกลัวอิรัก พอมาถึงสงครามอัฟกานิสถานในปี 2001 แล้วก็ลากยาวมาถึง 2014 ไอเนี่ยมันเป็นสงครามที่ซับซ้อนมากมันเกิดจากการก่อการร้ายระเบิดตึก World Trade และศัตรูที่สำคัญที่อเมริกาหมายหัวก็คืออัลกออิดะแต่ว่าอัลกออิดะนั้นเขาไปร่วมกับทาลิบาน มันก็เลยต้องถล่มทั้งคู่ทาลิบานนั้นในที่สุดมันก็ไปทะเลาะกับอัลกออิดะ ในเมื่อจัดการให้มันสงบไม่ได้แล้วก็เปลืองงบอเมริกาก็เลยถอนตัวบอกให้จัดการกันเอาเองแล้วกันเพราะเป้าหมายในการเข้าอัฟกานิสถานก็คือจัดการกับอัลกออิดะอย่างอื่นไม่อยากยุ่ง และพูดถึงสงครามอิรักปี 2003 ไอ้นี่เป็นความผิดพลาดร้ายแรงของทั้งอเมริกาและก็อังกฤษก็คือไปเชื่อข่าวกรองว่ามีการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของอิรักเป็นเหตุที่ต้องจัดการกับซัดดัมฮุเซน สงครามครั้งนี้แคนาดาไม่ได้มีส่วนร่วมเลยเพราะแคนาดานั้นไม่คิดว่าไอการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์นั้นจะต้องไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขาหรือสงครามเวียดนามก็ตามนะแคนาดาไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยว สิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้เอาไว้แม้แต่คนพม่ายังรู้เลย ผมเจอคนพม่าเนี่ยที่เคยอยู่เมืองไทยหลายปีแล้วก็ย้ายมาอยู่แคนาดา คติพจน์ที่สำคัญที่สุดของคนไทย ของนักการเมืองไทย นักการเมืองไทยเนี่ยคุณรู้ไหมว่าเขาอยากจะอยู่ฝั่งไหนฝ่ายไหนโดยมีอะไรเป็นตัวตัดสินเขาอยากจะรู้ว่าใครจะชนะเลือกตั้งในครั้งหน้าแล้วเขาจะอยู่ฝ่ายชนะ นักการเมืองไทยส่วนมากสมองของมันไม่มีอะไรหรอกมันมีแต่อยากจะเป็นรัฐบาล โดยอ้างนู่นอ้างนี่ ทำเพื่อประชาชนแต่จะทำเพื่อประชาชนได้ยังไงในเมื่อถ้าเราไม่ได้เป็นรัฐบาล มันก็ลงหลุมเดียวกันอยู่แล้ว ไม่มีจุดยืนอะไรทั้งนั้นแล้วคุณรู้ไหมว่า คนพม่าคนนั้นเขาบอกคติพจน์ของคนไทยกับผมว่ายังไงแล้วผมจำได้ดีและผมก็เศร้าใจมากที่ได้ยินคติพจน์อันนี้จากคนพม่าแต่ว่าผมจำเป็นจะต้องบอกคุณ คติพจน์ที่สำคัญกว่าศีลห้าของคนไทยก็คือ รู้อะไรไม่สู้ รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี ขอขอบพระคุณที่ติดตาม และทนฟังจนจบ สวัสดีครับ และอย่าลืมคลิปที่แนบไว้นะครับ ก็คือทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาได้ยังไง ทำไมคนถึงหลงเชื่อกันมากมาย และคลิปที่2ที่ผมจะแนบไว้ก็คือนิสัยของคนไทยที่ทำให้ฝรั่งดูถูกมีอะไรบ้าง เป็นสิ่งที่คนไทยต้องปรับปรุงแก้ไข ไม่ให้เขาดูถูกได้ ถ้าชอบคุณไม่ต้องกดไลค์ ยกเว้นคุณชอบจริงๆ จะดีกว่าถ้ากด Subscribe และกดแจ้งเตือน ผมมีคลิปสำหรับสาธารณะไม่เยอะ มันไม่ได้แจ้งเตือนคุณทุกวัน แจ้งเตือนอย่างมากก็สัปดาห์ละครั้งหรือ2สัปดาห์ครั้ง และถ้าอยากรู้ความเห็นที่ผมไม่พูดในที่สาธารณะ ก็กดจอยกดสมัครเป็นสมาชิกของช่องได้ คุณจะได้ดูคลิปที่ผมพูดเฉพาะสมาชิกเท่านั้น